สวัสดีครับผม วันนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาเซียนเขมราฐ วันพุธที่ห้ามีนาสองห้าหกแปด เมื่อวันจันทร์นั้นเซียนเขมราฐเพิ่นก็บ่ได้ส่งมาให้บ่ได้ลงนะพี่น้องเด้อ บ่ได้ลงเพิ่นก็ติดธุระติดงานเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ลงบ่ว่าง มาเบิ่งผล เมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะมันออก กัดลืมเนาะพี่น้อง บนมันออกสี่หนึ่งหนึ่ง ล่างก็คือศูนย์สี่ นี่เนาะพี่น้อง นี่แหละของเมื่อ วันจันทร์ บัดนี้ ของเมื่อวันพุธเพิ่นให้มาชุดเต็มเลยพี่น้องบ่ให้คือเก่าบ่มีชุดเด่นชุดหยัง จับตะคูมาให้ชุดเต็มเลย เอาบ่ได้ประกาศสองมือแล้วพี่น้องสามมือแล้ว เอา พี เอฟ ซี สนใจ เข้ากลุ่มเข้าฟรีเนาะพี่น้องเนาะ เข้ากลุ่มเข้าฟรีบ่ได้เสียเงินเสียค่ามีหยังดอกพี่น้องเอ้ย อากาศสมหอนคักหอนแน่แท้ เอา นี่ อันนี้ ไอ ดี ไลน์มาได้อันนี้สแกนไลน์นะพี่น้องเด้อ บ่ได้เสียเงินเสียค่ามีหยังดอกพี่น้องเข้าฟรี เอาบาดนี้หมุนมา มาเบิ่งลาวพัฒนา กัน โอ้ หอนคักหอนแน่ เปิดพัดลมก็เปิดบ่ได้ดังแห้งพัดลมก็ได้ อย่างดูซึมล่ะ เซียนเขมราฐ บ่มีนั่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีเลขวิ่งเลขติดเลขวินเลย จัดไปเลย บนล่าง เลขวิ่ง เลขหยังกับบ่มี แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม พี่น้องอย่าว่าซาอย่าว่าลีลาเด้อ หัวจะได้สามนาที ขั้นต่ำแปดเนาะพี่น้องเนาะ แปดขึ้นบ่ง่ายๆหรอก แปดนาทีแปดนาทีขึ้น เก้าหนึ่ง พี่น้องก็อุตส่าห์เบิ่งเอาเด้อ ว่าพื้นขั้นบ่เอาเวลาบ่ นาทีเดียวก็บ่ถึง เลขเก้าคู่ เก้าสาม เลขวิ่ง เลขวิ่งเลขเด่นก็บ่มี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม งวดนี้เพิ่นให้มาชุดเต็มเด้อพี่น้อง ให้มาชุดเต็ม เพิ่นก็เน้นให้ ชุดเด่นของเพิ่นสิมีอยู่หกคู่พี่น้อง นี่แหละชุดเด่นของเพิ่น หกคู่แถวบนนี่ วงกลมตามเพิ่นน่ะ นี่ ชุดเด่นของเพิ่น อันนี้ร่องดอกนี่ นี่ชุดเด่นของเพิ่น ชุดเด่นของเพิ่นก็สิมีอยู่หกคู่แล้วพี่น้องเด้อ หกคู่หกหาง เลขวิ่งบ่มี เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ งวดนี้เซียนเขมราฐมาแบบใหม่ ทุกงวดสิให้สี่คู่งวดนี้ให้ชุดเต็มเก้าคู่ หกคู่บนนี่สิเป็นตัววงกลมนี่สิเป็นชุดเด่นชุดเด่น แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามนี่เป็นชุดเด่นชุดรองนี่แม่น ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามนี่พี่น้อง พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ นี่ลายมือของเพิ่นเอา นี่ลายมือของเพิ่นเซียนเขมราฐล่ะพี่น้องนี่ เพิ่นบ่ได้ใส่โลโก้ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องก็ลายมือของ ของเซียนเขมราฐที่เก่าล่ะ งวดนี้บ่มีโลโก้เซียนเขมราฐเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามนั้นนะพี่น้อง ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านได้ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบุญขอบคุณเซียนเขมราฐหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสุขสุขคนมื้ออื่นนี่สองทุ่มครึ่ง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยได้พี่น้องเด้อ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม